สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมานำเสนอในเรื่องของ เหรียญกษัตริย์นะครับ นี่เป็นเหรียญกษัตริย์ที่ระลึกนะครับ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์นะครับก็คือรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะฮะเหรียญนี้มี สภาพค่อนข้างสวยนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มีการซื้อหาเหรียญนี้กันที่ นะครับค่อนข้างสูงนะครับ หลัก หนึ่งพัน เท่านะครับ นะครับ ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ มีการซื้อหากันสูงถึง หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน เท่าเลยนะครับค่อนข้างสูงทีเดียว นะครับ ข้อมูลเหรียญเบื้องต้นนะครับด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์นะครับ ขณะดำรงพระราชอิสริยยศนะครับเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์สยามมกุฎราชกุมาร นะครับ ระดับพระอังสาทรงเครื่อง เต็มพระยศนะครับทหารมหาดเล็กนะฮะ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย รอบริมขอบเหรียญนะครับมีข้อความว่า มหาวชิราลงกรณ์ สยามมกุฎราชกุมารนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับเป็น พระปรมาภิไธยย่อนะครับวก ใต้พระจุลมงกุฎ ยอดเปล่งรัศมีนะครับ ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านล่างมีข้อความบอกราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญกษาปณ์นี้นะครับ สร้างเป็นที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีสถาปนานะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า วชิราลงกรณ์นะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์นะครับ สยามกุฎราชกุมารนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ลักษณะทั่วไปของเหรียญก็จะเป็นเหรียญ เหรียญกลมนะครับ ขอบเป็นเฟืองนะฮะ วัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็น ทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มียอดการผลิตทั้งหมดนะครับ เก้าล้านเหรียญนะครับ ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ ค่อนข้างหายากอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ามีลักษณะสวย ก็จะมีราคาค่อนข้างดีนะครับ เหรียญนี้นะครับประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็สภาพตามภาพก็คือ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ อายุของเหรียญนี้ก็ประมาณนะครับ ห้าสิบ ปีนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ